ตอนนี้ก็คือเป็นทางลงใช่ไหมครับคุณวี
ครับตอนนี้เราพาลงนะครับผม ลองดูนะครับทางเดินจะเป็นยังไงนะครับ ทริปหน้า อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนลองติดตามดูนะครับ
อี พี สอง
ข้างบนเป็นอะไรสักอย่างเอาอ่างเก็บน้ำ ถังน้ำแทงน้ำใช่ป่ะข้างบน ข้างบนเป็นอ่างเก็บน้ำ ก็ไม่ไกลมาก ขึ้นลง ไม่เกินสิบนาที
เขาเปิดถึงหกโมงเย็นนะครับ หลังหกโมงเย็นก็
รอข้างบนเลย
หมดสิทธิ์
ข้างบนเป็นบ้านคนใช่ไหม อ๋อที่เราว่าไอ้ค่ายทหารไง แต่ไม่ใช่เป็นบ้านคนนะ เออ
ที่ธงอะเนาะ มีกล้องเลยนะไอ้ มีกล้องย้อนหนึ่ง
โอเคถึงละ ใช้เวลาไม่นาน ทานเพียราช ที่นั่นเลยสิ